CTP Fiberry เป็นไฟเบอร์ธรรมชาติเพียงเจ้าเดียวที่กล้ารับประกันความปลอดภัยเห็นผลแค่หนึ่งซอง เพราะ CTP Fiberry อุดมไปด้วยสารสกัดที่มีประโยชน์มากมายซึ่งประกอบด้วยฟรุกโตโอลิโกแซคคารายด์จัดเป็นเส้นใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำช่วยลดอาการท้องผูกทำให้ระบบย่อยอาหารดีมีประสิทธิภาพ ผงไซเลียมฮัสสามารถพองตัวในกระเพาะอาหารทำให้อิ่มเร็วขึ้นรับประทานอาหารได้น้อยลงและช่วยระบบการย่อยอาหารภายในลำไส้ได้ดีขึ้น สารสกัดจากผลส้มแขกช่วยยับยั้งการเปลี่ยนแป้งไปเป็นน้ำตาลก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมอยู่ในร่างกาย ผงรำข้าวโอ๊ตอุดมด้วยกรดอะมิโน วิตามิน บี หนึ่ง แคลเซียมธาตุเหล็ก เส้นใยที่ละลายได้และอื่นๆอีกหลายชนิด สารสกัดจากมะขามป้อมอุดมไปด้วยวิตามินซีและสาร โอ พี ซี ซึ่งจัดว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวพรรณแลดูกระจ่างใสชะลอความเสื่อมของเซลล์ กลิ่นราสเบอร์รี่หอมมากอร่อยกลมกล่อม เมื่อเข้าสู่ร่างกายประมาณห้านาทีไฟเบอร์จะพองตัวขึ้นเหมือนเยลลี่ จากโมเลกุลเล็กจะขยายตัวเพิ่มเป็นห้าสิบเท่า ตัวไฟเบอร์จะไปดูดจับสิ่งสกปรกทั้งหมดในลำไส้และนำออกมาเวลาขับถ่ายเปรียบเสมือนเป็นการทำความสะอาดลำไส้ที่ง่ายและเห็นผลอย่างชัดเจนดังนั้นสิ่งที่คุณจะได้รับจาก CTP Fiberry คือช่วยเรื่องระบบขับถ่ายเห็นผลแค่หนึ่งซองเพียง หกถึงแปด ชั่วโมงเท่านั้น ช่วยล้างสารพิษในลำไส้เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมสารอาหารที่คุณต้องการได้ดีขึ้น ช่วยควบคุมน้ำหนักทำให้รูปร่างแลดู